สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ก็อยู่กับเกม Phoenix wright Ace Attorney หรือทนายเทพฟีนิคถูกนั่นเอง โอเคครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราจับโกหกได้หนึ่งครั้งจากคุณสาวิทได้ ดูซิว่าเขาจะมีอะไรแก้ตัวต่อ เออนั่นเออเออแหมเป็นไงครับเสียงใช่อย่างที่ผมบอกใช่ไหม พยานก็แค่จำเวลาผิดไม่ไม่สำคัญหรอก
หลังจากฟังคำให้การของเขาฉันคิดว่ามันยากที่จะเชื่อคุณสาวิท ทำไมคุณถึงมั่นใจนักหล่ะว่าเจอศพตอนบ่ายโมง
ฉันเออเออเออฉันเออมันเป็นคำถามที่ดีนะ ดีมากไร นั่นแหละคือทางที่ทำให้เขาอยู่ในจุดที่เราต้องการ นั่นแหละคือสิ่งที่เธอจะทำ หาข้อขัดแย้ง โกหกมักจะมีการโกหกที่มากขึ้นเสมอ เมื่อเราหาเจอหนึ่งอันแล้ว เรื่องต่อไปมันจะแตกเป็นเสียงๆเอง โอเคครับ ไอเดี๋ยวนะฉันฉันจำได้ละฉันจำได้ละ
งั้นคุณก็ช่วยให้การอีกครั้งได้ไหมล่ะ
โอเคครับ ไปดูซิว่าเขาจะแก้ตัวว่ายังไง เวลาที่พบศพ
เออใช่ไหมตอนที่ฉันเจอศพอ่ะฉันได้ยินเสียงเวลานะมันเป็นเสียงที่พูดเวลาขึ้นมา มันน่าจะมาจากโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันสามชั่วโมงเลทไปใช่ไหมเออ ฉันว่านะเหยื่อคงจะดูทีวีที่บันทึกเทปไว้อยู่ใช่ไหมล่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงบอกว่าบ่ายโมง อ่าฉันฉันขอโทษด้วยนะเธอที่เข้าใจผิดอะไรไปนะ
<laughs>
อ่า อ๋อฉันรู้แล้วคุณได้ยินเสียงบอกเวลาจากเทปสินะ คุณไรคุณจะได้สิทธิ์ในการซักถามพยาน
ไร เธอรู้ว่าต้องทำไงใช่ไหม ฉันจัดการเอง
มา
ในเวลาจัดการมิสเตอร์สาวิต
เออเห็นไหมตอนที่ฉันเจอศพฉันได้ยินเสียงเวลา
โอเคครับ เราจะพลิกตรงนี้ แต่ผมจะไม่ตะโกนแล้วมันเสียเวลากดเลยแล้วกัน โอเค Hold it คุณบอกว่าได้ยินไม่ได้เห็น
อ่าใช่ฉันได้ยิน ฉันเห็นแต่ศพที่นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ฉันไม่ได้คิดจะมองไปที่อื่นเลยอ่ะแม้แต่นาฬิกาข้อมือของฉันนะนะ
เออ ไม่คิดว่ามันแปลกมากเหรอครับ คุณบอกว่าคุณได้ยินบางอย่าง แต่ว่าคุณช็อกมากตอนที่เห็นร่างกาย เอ้ยเห็นศพ คุณ คุณไม่น่าจะได้ยินอะไรขนาดนั้นเลยนี่นะ
พยานบอกว่าเขาได้ยินเสียงเวลา มันแปลกนะที่คุณจะไปบอกเขาว่าเขาไม่ได้ยินอะไรหรอกเขาบอกว่าเขาได้ยินอยู่อะ
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็น
เออฉันเห็นด้วยกับอัยการนะอันเนี้ย พยานนะให้การต่อได้เลย
เอ่อเสียงเสียงของมันเป็นเสียงบอกเวลามันน่าจะดังมาจากทีวีนะโอเค Hold it คุณแน่ใจเหรอว่ามันมาจากทีวีไม่ใช่วิทยุ เอ่อไม่นะจะฉันคิดว่าเอ่อมันอาจจะเป็นวิทยุ
อ่ามามันไม่ใช่จากวิทยุนะ เพราะว่าในห้องศพมันมีแต่ ทีวีตัวใหญ่เท่านั้นเอง
ไร ฉันไม่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยอันนี้ได้แต่ว่า มันมีอะไรบางอย่างที่แปลกๆนะ บางอย่างที่เกี่ยวกับได้ยินเสียงโทรทัศน์อะ
พยานให้การว่าเขาได้ยินเสียงเวลา
โอเคครับเมื่อกี้มีอาก็แอบใบ้ให้เราอีกแล้วครับ ตัวเองบอกว่าไอ้ยื่นมือไม่ได้นะแต่ว่ามันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเสียงที่บอกเวลาของทีกับทีวีอ่ะ ก็ นี่ขนาดยื่นมือไม่ได้เนี่ยก็ยื่นมือเข้ามาแล้วนะโอเคงั้นผมก็จัดการเลยแล้วกันเพราะว่าผมก็รู้แล้ว ที่มันมันบอกว่ามันได้ยินเสียงจากทีวีใช่ไหมครับแต่ มันลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่าว่าเราเพิ่งจะได้รับรายงานมาว่าที่ตึกนั้นไฟดับตั้งแต่บ่ายถึงหกโมงเย็น ดังนั้นคุณจะไม่มีทางได้ยินเสียงจากทีวีแน่นอนดังนั้น มันต้องโดนครับโอเค Objection bitch <laughs> เอาหยุดอยู่ตรงนั้นก่อน อัยการบอกว่าไฟดับตอนที่เจอศพใช่ไหมล่ะ และรายงานนี้ก็อธิบายไว้ชัดเจน คุณไม่มีทางได้ยินเสียงโทรทัศน์หรือว่าวิดีโอ
อ่า อ่าฉันฉันอ่าเออเออ
ฝ่ายทนายมีเหตุผล คุณจะมีคำอธิบายว่ายังไงคุณสาเวท เออไม่ไม่ฉันอ่าฉันฉันเห็นอ่าฉันก็งงกับตัวเองอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าฉันจะรู้ฉันจะรู้ คุณสาเวท ศาลต้องการได้รับคำให้การที่ตรงไปตรงมาจากตั้งแต่เริ่มนะ การคุณอย่างเงี้ยมันไม่น่าเชื่อถือนะ เออ นั่นทำให้คุณยิ่งดู น่าสงสัยเข้าไปใหญ่
เออ ไอ้ก็ขอขอขอโทษครับศาลที่เคารพอ่าเออมันเออ ผมผมช็อกจากการเห็นศพนะ
โอเคคุณสาเวท งั้นเรามาฟังคำให้การของคุณอีกครั้งก็แล้วกัน โอเคครับได้ยินเสียงเวลาอ่าจริงๆแล้วฉันอ่าไม่ได้ยินนะฉันฉันเห็นฉันเห็น อ่ามันมันมันมีนาฬิกาตั้งโต๊ะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อ่ะมันมันมันอยู่ตรงนั้นอ่ะเออเออใช่ใช่ใช่มันคืออุปกรณ์ที่คนร้ายใช้อ่ะเออคนร้ายเขามันใช้สิ่งนั้นอ่ะจัดการกับเหยื่อ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเห็นอ่ะ คุณเห็นนาฬิกาโอเคงั้นมันก็อธิบายได้นะ ฝ่ายทนายจะได้สิทธิ์ในการซักถามพยาน แน่นอนครับ ได้ยินเสียงเวลาโอเคครับเรามาเปิดโปงมาต่อ อ๋อจริงๆแล้วฉันไม่ได้เห็นนะไอ้ไม่ได้ยินนะฉันเห็นมันโอเคครับเราจะ play ตรงนี้ Hold it อืมมันแปลกๆนะที่คุณผิดพลาดอย่างเงี้ย อ่าใช่ใช่ใช่อ่าฉันรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงไม่เชื่อนะอ่า ขอโทษด้วยละกันเออฉันเพิ่งจะจำได้ว่ามันเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะนะ อ๋อนาฬิกาตั้งโต๊ะ มันเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะอ่ะในอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงนั้นไง นาฬิกาตั้งโต๊ะ มันมีนาฬิกาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยครับ อ๋อฉันก็เพิ่งจะได้ยินครั้งแรกเลยนะ <laughs> เอาเออ แล้วมันมีนาฬิกาด้วยครับ <laughs> เอ้ยแปลกนะ เออเดี๋ยวต่อก่อนแล้วกันอ่าอ่าใช่ใช่มันเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ไว้ฆ่าเหยื่อไงเอ้ยเดี๋ยวนะครับ อุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ฆ่าเหยื่อมันเป็นรูปปั้นไหมเหรอแน่รูปปั้น The Thinker ค่อนข้างหนักโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรา play ก่อนว่าจะเป็นยังไง อ่า Hold it bitch <laughs> เอ่ออาวุธสังหาร ใช่มันคือนาฬิกาตั้งโต๊ะที่มันใช้เป็นอาวุธอ่ะ นั่นนะคือสิ่งที่ฉันจะพูดไงเออตอนนั้นฉันกำลังแข็งอยู่ แข็งทื่ออยู่ก็เลยให้การผิดว่าหรืออะไรนะ มีอะไรแปลกๆตรงนี้นะเนี่ย โอเคครับแล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่ามันไม่มีนาฬิกาตั้งโต๊ะหรืออะไร มีแต่รูปปั้นครับดังนั้นไอ้นี่ก็มั่วขึ้นมาอีกแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมองรูปปั้นเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะ แต่เดี๋ยวผมจะเอ่อนี่ไงเดี๋ยวผมจะ present ตรงไหนดี ตรงนี้ table clock ในอพาร์ตเมนต์ในการตั้งโต๊ะในอพาร์ตเมนต์หรือว่า เป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ ผมจะเอาตรงนาฬิกาแล้วกันเราจะ present The Thinker Objection motherfucker yeah รอก่อน อาวุธสังหารเหรอ อาวุธสังหารมันไม่ใช่นาฬิกามันเป็นรูปปั้นดูนี่ ดูดิมองยังไงเป็นนาฬิกาฮะเออเออ เพลงครับเพลงมาหืมเพลงที่ผมชอบมากที่สุดในซีรีส์นะครับเป็นเพลงที่เวลาพระเอกกำลังจะจัดการพยานที่ให้การมั่วๆได้ครับ ไอ้คำค้านของแกหลักฐานของแกมันมันมึงคิดว่ามึงเป็นใครเอาละครับเริ่มแตก ตอบคำถามผมคุณสาวิท ไอ้ไอ้ฉัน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 เห็นมันโอเคฉันเห็นมันเป็นนาฬิกา ตอนนี้อารมณ์เออฉันว่านะ ครับคุณเพิ่ม
พยานไม่ได้มองผิดครับจริงๆแล้วมันก็คือนาฬิกานั่นแหละ
เอ้ยมั่วแล้วเพนมั่ว
อ๋อจริงๆแล้วรูปปั้นมันเป็นนาฬิกาแต่มีติดมีผูกตรงคออยู่อะครับถ้ากดแล้วมันจะบอกเสียงได้ มันอาจจะดูไม่เหมือนนาฬิกาแต่ว่ามัน และฉันก็ลงมันไว้ว่ามันเป็นรูปปั้นขออภัยด้วยครับ
โอเค โอเคตกลงว่า อาวุธสังหารคือนาฬิกาตั้งโต๊ะอยู่ดีสินะ ถ้างั้นก็คุณไร รู้สึกว่าคำให้การของพยานก็ถูกนะมันคือนาฬิกา คุณมีปัญหาอะไรกับคำให้การนี้หรือเปล่าแน่นอนครับศาลที่เคารพ ศาลที่เคารพมันมีรูใหญ่ๆอ่ะหลุมใหญ่ในคำให้การของพยานนะครับ ทางเดียวที่เขาจะรู้ว่าอาวุธคือนาฬิกาก็คือเขาจะต้องถือมันไว้ในมือ และพยานก็ให้การว่าเขาไม่เคยเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ นั่นแหละคือคำคำขัดแย้ง อ๋อถูกต้อง พยานรู้ว่ามันเป็นนาฬิกาก็เพราะว่าเขา รู้จักเหยื่อ <laughs> บอกผมว่าคุณรู้จักกับเหยื่อใช่ไหม เพราะว่าคุณคือพ่อเลี้ยงของเขาใช่ไหมคุณสาวิต <laughs> อ่าแฟรงเอ่ออาใช่ใช่ฉันคือแฟรง
สานี่เอาละครับ ฉันว่าเราได้ตรวจสอบข้อมูลของสายสัมพันธ์ของเหยื่อมาแล้วคุณสาวิทไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
อ้าวเหรออ่ะจริงดิ <laughs> ผมอยากจะมั่วไปงั้นนะครับมันไส้ ไอ้สามีช้อยให้เลยลองเลือกซะหน่อยโอเคแต่จริงผมรู้แหละ <laughs> โอเคมาเอ้ยคุณคุณไรเฮ้ยนี่มันไม่ใช่วิธีการตอบรับที่ดีหรอกนะ พยายาม อย่ามั่วมาก เออโอเคครับศาลที่เคารพเอ่อขอผมคิดอีกทีนะ พยานรู้ว่ามันเป็นนาฬิกาก็เพราะว่าเขาโอเคครับ <laughs> ไปที่อพาร์ตเมนต์ คุณโกหก คุณอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในวันที่เกิดเหตุฆาตกรรม อันนี้เดี๋ยว ไหนไหนลองแสดงหลักฐานมาได้อ่ะพิสูจน์ดูสิว่าฉันอยู่ในนั้นอ่ะ ฉันจะทำให้มากกว่านั้นอีก ฉันจะพิสูจน์ด้วยว่าคุณนั่นแหละคือคนร้าย คุณตีเธอด้วยนาฬิกา ทำให้เขาแล้วก็ได้ยินเสียงของนาฬิกานั้นตอนนั้นแหละ นั่นแหละคือเสียงที่คุณได้ยิน
เอ้ยเงียบหน่อยในศาล เอาละเราจะมาต่อกันเลยคุณไร
ได้ครับศาลที่เคารพ คุณสาเวท เสียงมันคงจะทิ้งความประหลาดใจไว้ให้คุณไม่น้อย ซึ่งก็น่าจะเข้าใจได้ก็ในเมื่ออุปกรณ์ฆาตกรรมมันดันพูดขึ้นมาตอนที่เธอตอนที่คุณตีเหยื่อไงล่ะ เสียงนั้นมันจึงเข้าไปในหัวคุณ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงมั่นใจเรื่องเวลานะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันหมายความว่าไงเนี่ย อันนี้นี่นี่มันไม่ใช่แล้วมันนี่มันไม่ใช่การคาดคะเน
คาดคะเน ดูหน้าของพยานเซ่
เออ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 คุณ พยานมีอะไรจะแก้ตัวไหม คุณสังหารเหยื่อด้วยนาฬิกานั่นจริงหรือเปล่า
ไอ้ฉันฉันเออเออเออวันนั้นเออฉันฉันใหม่ใหม่เออเออดูดูดิเออมานาฬิกาฉันฉันได้ยินมาไม่ไม่เออฉันเห็นเห็นเห็นเออ
<laughs>
แหมน่าเสียดายครับหมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับโอเค ขอบคุณที่รับชมครับผมก่อนจากกันอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ สับสไคร้ไว้ดูอีกรอบรักษาสุขภาพหวัดไม่ดีนะครับ